ประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลพุทไธสง อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนพุทไธสง อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/7 โดยมีคุณครูจักรพงษ์โจไทยสงฆ์และคุณครูเกษณียอดไฟอินเป็นคุณครูที่ปรึกษา ผลงานด้านกีฬา กรีฑา ผลงานระดับชาติ ปี 2565 รองชนะเลิศอันดับที่ 2 วิ่ง 300 เมตรชาย รายการกีฬาชิงแชมป์มุ่งกีฬาซีเกมประจำปี 2565 จากสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ ณ จังหวัดปทุมธานี ปี 2566 ชนะเลิศวิ่งข้ามรั้ว 400 เมตรชาย รายการกรีฑากรมพละศึกษา สนามศุภชลาศัยกรุงเทพมหานคร ปี 2567 รองชนะเลิศอันดับที่ 1 รายการวิ่ง 400 เมตร วิ่งผลัด 4 คูณ 400 เมตร วิ่งผลัดผสม 4 คูณ 400 เมตร กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 43 ณ จังหวัดกระบี่ รองชนะเลิศอันดับที่ 1 รายการวิ่ง 400 เมตร กีฬาแห่งชาติจันเกม ณ จังหวัดจันทบุรี ชนะเลิศรายการ 400 เมตร กรีฑาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยและนานาชาติ ประจำปี 2567 สามโคกปทุมธานี ผลงานระดับนานาชาติ ชนะเลิศรายการวิ่งผลัด 4 คูณ 400 เมตร กีฬาเยาวชน ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ณ ประเทศดูไบ ชนะเลิศรายการวิ่งผลัด 4 คูณ 400 เมตร รองชนะเลิศอันดับที่ 2 วิ่ง 400 เมตรชาย กีฬานักเรียนอาเซียนสคูลเกม ณ ประเทศเวียดนาม ชนะเลิศรายการวิ่งผลัดเมดเล่ทำลายสถิติกีฬานักเรียนโลก ณ ประเทศบาห์เรน ชนะเลิศรายการวิ่งผลัด 4 คูณ 400 เมตร และรายการวิ่งผลัด 4 คูณ 400 เมตร รองชนะเลิศอันดับที่ 1 วิ่ง 400 เมตร ซียูธเกม ณ ประเทศมาเลเซีย ชนะเลิศรายการวิ่งผลัด 4 คูณ 400 เมตรชาย กีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ทำลายสถิติ ณ ประเทศไทย ปัจจุบันกำลังเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเข้าแข่งขันกีฬาแห่งชาติที่จังหวัดอุดรธานี และเตรียมเข้าแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 20 ณ เมืองนาโงยะ ประเทศญี่ปุ่น ฝึกซ้อมโดยคุณครูชุติยาอุ่นทานนท์และคุณครูไกรพลชัดไทยสงฆ์โดยได้รับการสนับสนุน ขออภัยค่ะ อำนวยการฝึกซ้อมโดยนางกันตธรตราช ผู้อำนวยการโรงเรียนพุทไธสง เขาผู้นั้นคือ ออโต้ นายคุณภัทรไกรจันทร์
Audio Jungle. Audio Jungle.
ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาผู้ถือคบเพลิงอีกครั้งค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.